When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ทีนี้ต่อไปอยากจะให้นักเรียนมาดูไอ้เรื่องเหตุการณ์หน่อย นี่คือ sample space นะครับ ต่อไปเหตุการณ์ มันก็ต่อเนื่องมาจาก sample space หรือปริภูมิตัวอย่างนี้นั่นเอง นะ เอาขณะนี้เรามาถึงเรื่องเหตุการณ์แล้ว เหตุการณ์นี้เราใช้ภาษาอังกฤษว่า events เพราะนั้นอักษรย่อของเหตุการณ์ นะ ในเรื่องนี้เราใช้ตัว E ใหญ่ตัวนี้ นะ E แทนเหตุการณ์ใดๆที่เราสนใจ นะ E 1ก็คือเหตุการณ์อันที่หนึ่ง ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่สองเราก็ใช้ E 2มาเขียนเลข1เลข2เลข3ห้อยท้าย นะข้างใต้ตัว E นี่ลงไป นะนี่คือเหตุการณ์ เหตุการณ์คืออะไรครับนักเรียน นะ เหตุการณ์ นะ เขาบอกว่าเหตุการณ์คือ subset ของ sample space นะของสิ่งนั้นๆนะ สิ่งที่เราทดลองสุ่มขึ้นมาแล้วก็เรานำมาเขียนเป็นเซตในรูป ของ sample space หรือปริภูมิตัวอย่างนี้ นะ มันก็จะได้เหตุการณ์ขึ้นมา เหตุการณ์ก็คือ subset ของ sample space หรือ subset ของปริภูมิทัศน์ ของปริภูมิตัวอย่าง จากการทดลอง สุ่ม ในสิ่งที่เราสนใจ นะใดๆนั่นเอง นี่แหละครับ subset subset คืออะไรล่ะ นี่บางคนไม่รู้จัก subset อีก subset คืออะไรครับ คือเซตย่อย หรือนะคือเซตย่อยของ เซตนั้นๆนั่นเองเรียกว่า subset สัญลักษณ์ ในทางคณิตศาสตร์แทน subset ลืมไหมยัง เขียนในรูปไหน Subset อะ subset หรือเซตย่อยเราใช้สัญลักษณ์แทนด้วย คล้ายๆตัว U นอนตะแคงใช่ไหม เราจำได้ไหมล่ะ นี่แหละ นี่คือ subset เพราะฉะนั้นเหตุการณ์คือ subset ของ sample space อันนี้ก็หมายความว่าเป็นไงครับ ใน sample space นั้น มันจะต้องมีอะไร สมาชิกของ sample space นั้น มันจะต้องมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง นะ เป็นสมาชิกอยู่ใน เซตนั้นๆนะ เช่นในการ ทอดลูกเต๋า หนึ่งลูกหนึ่งครั้งผลที่เกิดขึ้นมันมีอยู่6อย่าง นะ เช่นขึ้น1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม ทั้งหมดนี้นำมาเขียนเป็น sample space ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราสนใจว่ามันขึ้น3แต้ม นะ ขึ้น3แต้มนี่แหละครับเราเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ นะ ของในการทอดลูกเต๋า หนึ่งลูกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น3แต้มนี้จะเห็นว่า มันเป็นเซต มันเป็นสมาชิกตัวหนึ่ง ของเซตของ sample space ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนี้ เพราะนั้นเราจึงเรียกว่าเหตุการณ์คือ subset ของ sample space นะ ที่เรา สนใจนั้น นะ โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง sample space ก็มันก็คืออะไร หัวกับก้อยถูกไหม เหตุการณ์ล่ะถ้าเราสนใจว่าเหรียญขึ้นหัว เพราะนั้นเหตุการณ์ของสิ่งนี้ ก็คือหัว หัวนี้จะเห็นว่าเป็นสมาชิกนะ ของ เซต ของ sample space นั่นเอง sample space มีสมาชิกสองตัวคือหัวกับก้อยใช่ไหมเหตุการณ์ นะที่เราสนใจคือหัว เพราะนั้นก็จะเห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็น subset ของ sample space นะ ของการโยนเหรียญ ในครั้งนี้นะคือหนึ่ง เหรียญหนึ่งครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าเหตุการณ์ ของ sample space ใด ก็คือ subset ของ sample space นั้น ทีนี้ เหตุการณ์นี้มันอาจจะมีสมาชิกเท่ากับจำนวนสมาชิก ของเซตของ sample space เลยก็ได้ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ นะ ทั้งสองสิ่งนี้นะ ถ้าเหตุการณ์ไม่เป็น subset ของ sample space เราก็เรียกว่า เหตุการณ์นี้เป็นอะไรครับ เหตุการณ์นั้นเป็นเซตนะ ถือว่า sample space นั้น ไม่มีเหตุการณ์นี้อยู่ ซึ่งถือว่าเป็นเซตว่าง นะแต่ถ้า จำนวนสมาชิก ของเหตุการณ์มันเท่ากับจำนวนสมาชิกของ sample space พอดีเราก็เรียกว่าอะไรครับ นะ เราก็เรียกว่า sample space นั้น เป็นเซตที่มีเหตุการณ์ที่มีสมาชิกเท่ากับจำนวนสมาชิก ของเหตุการณ์ อันนั้นพอดี นะ จำตรงนี้ไว้ให้ดีเหตุการณ์ก็คือ subset เนี่ย ข้อสังเกต ข้อหนึ่งนิยมใช้ E แทนเหตุการณ์ ข้อสังเกตข้อสอง E อาจจะเท่ากับ อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของว่าเซตว่าง E อาจจะเท่ากับเซตว่างก็ได้ เซตว่างหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่า ถ้า E เป็นเซตว่างแล้วก็หมายความว่าสมาชิก ของ E นี้ จะไม่เป็นสมาชิกของอะไร ของ S คือสมาชิกของเหตุการณ์ จะไม่เป็นสมาชิกของ sample space อันนั้น เราก็ถือว่า E หรือเหตุการณ์นี้เป็นเซตว่าง หรือ E อาจจะเท่ากับ S ก็ได้อันนี้ก็หมายความว่า สมาชิกของเหตุการณ์อาจจะเท่ากับสมาชิกของ sample space ก็ได้ นะ เพราะว่า คำว่าเซตย่อยนี่เป็นไง เซตย่อยของเซตใดนั้นมันอาจจะมีสมาชิก เป็นทั้งหมดของเซตนั้นเลยก็ได้ใช่ไหม ไอ้คำว่าเซตย่อยเนี่ยหรืออาจจะตัวใดตัวหนึ่งหรือสองตัวสามตัวหรือทั้งหมดเลยก็ได้ถือว่าเป็นเซตย่อยของ หรือเป็น subset อะนะ ของ เซตใหญ่หรือเซตใดเซตหนึ่งนั่นเอง นะเพราะนั้น เหตุการณ์อาจจะมีสมาชิกเท่ากับ sample space ก็ได้นะครับ อ้าว ก็สรุปแล้วก็จะเห็นแล้วเป็นไงครับ ในการทดลอง โยนนะ ในการทดลองสุ่มโดยการโยนเหรียญหนึ่งอันหนึ่งครั้งถ้าให้ head แทนหัว T แทนก้อย จะได้ sample space ของการทดลองคืออะไรครับ ก็ head กับ T นะครับ เอาเหรียญมาหนึ่งอันโยนหนึ่งครั้ง sample space ของมันก็คือ head T นะคือหัวกับก้อย นะนี่คือ sample space นะครับทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ล่ะเอาดูเหตุการณ์ ถ้าผลที่เราสนใจ คือสนใจขึ้นหัว เราเรียกผลลัพธ์ที่ได้เหรียญขึ้นหัวว่าเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวนั่นเอง ก็จะเห็นว่าเป็นไง เหตุการณ์เป็นอะไรครับ เป็น subset ของ sample space นี้ ถูกไหม อันนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วนะ ผลลัพธ์ในการโยนเหรียญหนึ่งครั้ง นะหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าเราสนใจ ผลลัพธ์ที่ขึ้นหัว เราเรียกผลลัพธ์ที่เรา สนใจที่เหรียญขึ้นหัวนี่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว ถ้าสนใจเหรียญขึ้นก้อย เราก็เรียกนะ เรียกเหรียญที่ขึ้นก้อยนี่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นก้อยนั่นเอง นะ เอาดูต่อไป ถ้าเราให้ e แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวเราก็ได้แล้ว e ก็จะ เท่ากับ h ในรูปของเซต นะ e ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกที่นะที่เป็น h หรือหัว ซึ่งมีสมาชิกอยู่ตัวเดียว h นี่จะเห็นว่ามันเป็นสมาชิกของ sample space S เมื่อกี้นี้นั่นเอง ถูกไหม ก็แสดงว่า เหตุการณ์ E นะ เป็นสับเซตของ sample space S ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง นะ เอาดูต่อไปอีก อันนี้ก็เป็นการบรรยายไม่มีอะไรหรอกครับ จะเห็นว่า E เป็นสับเซต ของ sample space S นะ